คลิปนี้เราก็จะมีสาระหน่อยนะ เราจะมาพูดถึงระบบของเลเวลพืชใน map พืชปะทะ Brainrot นั่นเอง เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะ <laughs> ถ้าใครรู้แล้วก็สามารถดูคลิปพี่เพลินๆได้เลยนะ และก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาของคลิปเราเนี่ย พี่ขอคนละหนึ่งไลค์ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตาม พี่ขอคนละหนึ่งติดตามทุกคน พี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะ แล้วก็ขอบคุณทุกการ support นะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาทำความรู้จักกับคำว่า ดี พี เอส หรือเรียกแบบเต็มเป็น damage per second แปลว่าพลังโจมตีต่อวินาทีนั่นเอง แล้วตอนนี้เนี่ยเลเวลพืชสูงสุดอยู่ที่เลเวลสิบเลย แต่ถ้าอยากให้พืชเลเวลขึ้นก็แค่ต้องกำจัด Brainrot ไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่ข้อจำกัดก็คือต้นนั้นต้องตีให้ได้ last hit ถึงจะได้ อี เอ็กซ์ พี มา แต่ถ้าพืชเวลสิบเป็นคนตี last hit แทนมันก็จะแย่ง อี เอ็กซ์ พี ไปหมดเลยนะ สรุปคือต้นไหนเลเวลเต็มแล้วก็เอาออกไปก่อนนะ เหลือไว้แค่พืชที่เวลยังไม่เต็ม เพราะว่าเดี๋ยวโดนพืชที่เวลเต็มแล้วแย่ง อี เอ็กซ์ พี ไปหมดนั่นเอง และทุกครั้งที่ level up ค่าพลังจะเพิ่มขึ้นแบบคงที่เลยรวมทั้งหมด ห้าจุดห้า เท่านะ ตัวอย่างเช่นพลัง หนึ่งร้อย ไปเลเวลสองก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเลเวลสามก็จะเป็น สองร้อย ไปเลเวลสี่ก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ ไม่ใช่คูณ หนึ่งจุดห้า ทีละรอบนะทุกคน แต่แล้วยิ่งเลเวลสูงขึ้นการโตของ ดี พี เอส ก็จะช้าลงเรื่อยๆนะ และนี่คือตารางการโตของ ดี พี เอส แต่ละเลเวล ทุกคนสังเกตไหมว่าเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองเนี่ยการคูณก็จะเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์ พอขึ้นเลเวลสามปุ๊บก็จะเป็น หนึ่งจุดสามสาม เลเวลต่อไปก็จะเป็น สองห้า ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบสี่ สิบสาม ก็จะลดลงมานะ มาเดี๋ยวเราลองมาสังเกตพืชในสวนของเราดีกว่า ทุกคนสังเกตที่ต้นเห็ดของพี่นะ ตอนนี้เลเวลเก้าแล้ว แล้วถ้าเกิดจะไปเลเวลสิบเนี่ยเราก็ต้องคูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ใครมีเครื่องคิดเลขบ้าง สองศูนย์สามจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ได้เท่าไหร่ ตอกแตกตอกแตกจะได้ สองสองสามจุดสี่หนึ่ง นั่นเอง ถ้าเกิดพี่ขึ้นเลเวลสิบต้นนี้เนี่ย พี่ก็จะได้ สองแสนสองหมื่นสามพันจุดสี่หนึ่ง นะ ไหนลองดู นี่แล้วก็พี่มี อี เอ็กซ์ พี Star นะ อี เอ็กซ์ พี Star เนี่ยก็คือจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเวลเลยนะ ไหนเรามากดซิจะได้ สองสองสามจุดสี่หนึ่ง หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ ได้จริงๆนะ เป็น สองสองสามจุดสี่ นะ หนึ่ง มันไม่มาให้ <laughs> น้องๆก็ลองแคปตารางที่พี่ให้ไปคูณกับ damage ในสวนได้เล่นดูนะ แต่บางทีเนี่ยเลขมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเลขหลักพันหลักร้อยหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยมันเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน พี่ลืมบอกว่าคำว่า last hit เนี่ยหมายถึงอะไรนะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้ last hit ก็คือว่าถ้าพืชตัวไหนกำจัดเจ้า Brainrot ตุยเป็นคนแรก พืชต้นนั้นเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี ไปนั่นเองนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพืชต้นใหญ่อะจะชิงกำจัดไปก่อนนะ เพราะว่า damage เขาเยอะกว่าต้นที่เลเวลน้อยนะ ถึงบอกไงว่าเราต้องเอาพืชที่ต้นใหญ่ที่สุดออกจากในนี้นะ ถ้าเราอยากปั๊มเวลนะ นี่ต้นใหญ่สุดก็โละออกหมดเลย แล้วต้นที่เลเวลสูงด้วย ถ้าต้นที่เลเวลสูงแล้วเลเวลเต็มแล้วเนี่ยเราก็เอาออกจากสวนไปนะ เพื่อที่จะปั๊มเลเวลพวกน้อยๆ ให้มาถึงเลเวลสิบนะ เนี่ยอย่างเช่นเจ้าเมนโก้ตัวนี้เนี่ยพี่ปลูกตั้งนานละยังเลเวลสองอยู่เลย เพราะว่าโดนตัวใหญ่แย่ง อี เอ็กซ์ พี ไปหมดเลยนะ แต่ถึงยังไงซะเราก็ใช้ทางลัดได้นะ ด้วยการใช้ อี เอ็กซ์ พี Star <laughs> กับเอาพืชมาทำ อี เอ็กซ์ พี ไปเติม อี เอ็กซ์ พี อีกทีนึงนะ งงหรือเปล่า <laughs> อาจจะพูดไม่งงนะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่สั้นหน่อยนะทุกคน หรือถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กด sub ด้วย